อย่าไปกลัวมัน
ไม่อะผมกลัวนะครับผม
นิ้วไม่ขึ้นเหมือนกันนิ้วไม่ขึ้น
ถ้าเกิดภรรยาพี่หายตัวไปจะทำยังไง
เมื่อก่อนก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกันครับ แบมแบมรู้จักเพลงพักก่อนไหม
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะไพเราะเหมือนกันนะ
รู้จักเพลงหมาหายไหมครับ
ใครเอาไปอ่ะ
ภรรยาพี่เอาไป ภรรยาแบบขโมยหมาพี่ไป
นี่แบมแบมน่าจะอ่านการ์ตูนเยอะนะ
ก่อนจะมีทุกวันนี้ คุณผ่านอะไรมาบ้างครับผม
ก็นั่งเครื่องบิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
มันนิดนึงอ่ะมันนิดนึง
ไม่ใช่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 
พี่คิดว่าผมอะทำงานแบบคิดว่าหนักไหม
แน่นอนครับ
วันที่ท้อ
ครับ
ผมควรทำอะไรดีครับ
ดมยาดม